สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมนูส่งเดชของเรานะคะ ยำหัวปีปลากระป๋อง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 นะคะ ขั้นตอนแรกนะ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปนะ หอมแดง ใส่เยอะๆเลย หอมแดง ชอบมากนะคะ แล้วก็ พริกขี้หนู เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายสักครึ่งช้อน ก็น้ำปลาสักช้อนหนึ่งนะคะ นะคะ แล้วก็ใส่ใส่เครื่องยำของเราให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวใส่มะนาวสักลูกหนึ่ง ไม่ต้องเยอะนะคะ นะคะ แล้วก็ใส่หัวปลีเรียกน้ำนม <laughs> หัวปลีของเราแล้วก็ใส่ปลากระป๋อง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 นี่นะคะ ปลากระป๋องของเรา ก็จะยีปลาป๋องให้มันเละๆ ให้มันเข้าเนื้อนัวๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใบสะระแหน่ เพิ่มความหอมอร่อยนะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย เมนูส่งเดชง่ายๆของเรานะคะ ทำตามได้นะ โอเควันนี้เด็ดสติแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ